ว้าว สวัสดีค่ะแม่นิ้วก้อยในกินกับก้อยค่ะ กินกับก้อยสวัสดีค่ะวันนี้แม่ก้อยมาก็คือซีฟู้ดต่อเนื่องค่ะวันนี้เรามากินยำมะม่วงซีฟู้ดกันจ้า วันนี้ก็จะมีปูม้าไซส์เล็กค่ะแล้วก็กุ้งลวกค่ะปลาหมึกค่ะหอยค่ะแล้วมีข้าวโพด แล้วก็ผักนะคะ หรือโอเคแม่ก้อยขอชิมก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะไม่มีปลาร้าเนาะวันนี้ก็จะเป็นยำไทยๆ จริงๆก็ขาดปลาร้าไม่ได้นะแต่ว่า โอ้ยแต่ก็ นะ ออกนอกนอกนอกทางดูบ้าง อืม อ่า โอเคค่ะ ผ่าน แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมค่ะแม่ก้อยขอล้างปากก่อนนะคะ กระเด้นกระดอน จะขวางทางแม่ก้อยไหม อืม ขอชิมมะม่วงก่อนนะจ๊ะ แม่ก้อยมีนก มีหมา เวลาแม่กินลูกก็จะฮอกฮอกแฮกแฮกอยู่ข้างๆตลอดเวลาจ้า อืม ถั่วพูแอมจ้ะ อืม กุ้ง ตัวเล็กไปเนาะ มันก่อนเรากินไซส์ใหญ่หน่อย อืม ลูกนกก็มีบิน ตะมุตะมะมาก อืม หอย อยากซดน้ำอะหอยอะ อืม ยำไทยเนาะมันจะติดหวานนิดๆก็โอเคแหละ ไข่แดงค่ะ อืม ปลาหมึก ปลาหมึกค่ะ อืม มะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยว แต่ก็โอเคแหละอร่อย เอาอยากกินแตงกวาบ้างไง เราค่อยกัดไม่เข้ากัน ผักกระเฉดน้ำจ้า กระเฉดน้ำยั่วๆแม่ อืมมันดี ต้องใช้ความพยายามในการเคี้ยวหน่อย มันก็เห็นมันเหนียว มันจะดูด ปูบ้างแหละ ปูหายไปหมดแล้ว เนื้อปูจ้ะ อืม หอยตัวใหญ่ อืม เดี๋ยวไม่โดนอันนี้ กินปูม้าใหญ่ไปแล้วเนาะวันนี้ เราก็มากินเจ้าปูม้าน้อยตะมูตะมีดูบ้างนะจ๊ะอืมตัวเล็กจ้ะแต่เนื้อหวานอืมเนื้อข้าวโพดด้วยแต่จะให้กินอะไรก็ช่างเถอะไม่ก้อยนะค่ะผักไม่ได้ขอจิ้มผักหน่อยปูนี่ขวางการกินหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้คุยกับตากล้องตากล้องอยากกินด้วยไข่แดงยัวยัวจ้าอืมไม่อะไรติดอืมอร่อยพอนั้นถั่วพูหมดแล้วน้ำก็เลยไปหาถั่วพูมาให้ใหม่อืมเมนูต่อไปเป็นยำถั่วพูหรือเปล่าอืมชอบกินยำถั่วพูมากแม่ก้อนอ่ะอืมนี่หาอะไรนะหาหอยชอบกินหอย ปูม้ามัน ปูม้ามันตัวเล็กไปหน่อยมัน แม่ก้อยแม่ก้อยว่าเนื้อน้ำอ่ะตากล้องอ่ะชอบปูม้าเล็กๆพี่มินนี่ก็ชอบปูม้าตัวเล็กๆแต่ถ้าเป็นแม่ก้อยนะ มันก็ตัวใหญ่ๆ เป็นปากเป็นคำ ลายๆอะค่ะ อร่อยมาก อืม ช่วงนี้แม่ก้อยไม่ได้กินข้าวข้างนอกเลยค่ะมากินข้าวกับเพื่อนๆอย่างเดียวเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆหิว เพื่อนๆกินข้าวกันจ้า ไม่ใช่ข้าวนะ นี่ยำมะม่วงปูม้า เมื่อกี้หยิบแตงไปแล้ว วางสองรอบแล้ว อร่อย อืมแต่ว่ามะม่วงนะ ต้องเปรี้ยวกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้มะม่วงมัน แต่กุ้งอะค่ะกำลังพอดีคำ ถือว่าโอเคผ่าน สำหรับวันนี้แม่ก้อย หาหอย หอยอร่อย ติดใจหอยร้านนี้ทั้งนั้น ปกติดูดปูม้าใช่ไหม ร้านนี้กินหอย อืม หอยเอฟมากเลย หอยใหญ่มากนะ ฮะ ไม่ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ ขออภัยค่ะ เผ็ดมากลูกใหญ่เลยเพราะมันเผ็ดนะแต่ว่าเผ็ด เพราะมันเผ็ดมันเผ็ดก็เผ็ดอยู่นะ เรากินอาหารทะเลช่วงนี้ก็คือแบบอยากอาหารทะเลน่ะ อันนี้กิน กุ้งฮะ กินปูไปแล้ว อันนี้เรามากินรวม คนมันชอบกินกินอะไรก็อร่อย หอยบำรุง หอย อืมเผื่อเด็กๆดูอยู่เนาะหอยบำรุงหอยลูก อืม ผ่านผ่านอร่อย ใช้ได้ ยำปูม้า มะม่วง ขอล้างปากโอ้ย ขอล้างปากอีกสักหน่อย น้ำยำเขาใช้ได้ค่ะ แม่นิ้วก้อย confirm วันนี้ จริงๆเราชอบมะเขืออันนี้มาก แต่ว่า ตากล้องไม่ได้หั่นไว้ให้ ถ้าเอาปาก กลับมาคืนนี้ ฟันเหยินกว่าเดิมเพราะปกติเนี่ยก็ฟันเหยินแล้วดัดฟันมาแล้วนะคะแต่ว่า ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ตอนนี้ฟันโยกหน้ากรามหน้าเบี้ยวไปหมดแล้วเพราะว่าฟันมันโยก โอเค นั่นแหละก็ว่าจะไปดัดฟันอยู่อีกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า ฟันมันเก อืม โอเค ก็ แซ่บค่ะ แซ่บมากวันนี้แซ่บแบบ วันนี้เรามาเป็นเมนู ตำอ้าวไม่ใช่ตำพูดผิดวันนี้เป็นเมนูนะคะยำมะม่วงปูม้าทะเลรวมค่ะวันนี้อร่อยมากค่ะแล้วก็มีผัก สารพัดผักที่เพื่อนๆเห็นกันนะนะคะเพราะว่าแม่ก็กินได้ทุกเมนูแต่ว่า ต้องมีผักแอมเข้าไปด้วยค่ะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงๆค่ะที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิป อ่ะเอาลืมลืมลืมขอล้างปากแป๊บนึงค่ะ โอเค อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชมกันจนถึงจบคลิปเลยก็เหมือนเดิมค่ะถ้าผิดพลาดประการใดแม่ก้อยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ฝากติชมด้วยนะคะว่าดีไม่ดียังไงชอบไม่ชอบยังไงเนื้อหาสาระ ในการกินอยากให้แม่ก้อยชวนกินอะไรอยากให้ลองกินอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะคะเพราะแม่ก้อยยินดีพร้อมจะ รับทุกคำติชมคำแนะนำจากเพื่อนๆเลยนะคะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจน้อยๆให้คุณแม่ก้อยคนนี้ทำคลิปต่อไปค่ะฝากไว้ด้วยนะคะถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ